เนาะวันนี้ 6 7 จนถึงวันที่ 13 นะ ดวงเป็นยังไง ทุกคนได้ไพ่ดีหมดเลย มาเปิดผังที่คนวันศุกร์นี่แหละหงุดหงิดจ้ะ ในนี้มันบอกว่าทะเลาะขัดแย้งปวดหัววุ่นวาย อะไรก็ยุ่งวุ่นวายไปหมดไม่ว่าจะเรื่องงานหรือเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยเครียดๆนะเนี่ย มันยังไงอะเรื่องของชาวบ้านด้วยนะไม่ใช่เรื่องตัวเอง แต่เป็นคนเก่ง ระวังการเอาชนะนะสัปดาห์นี้ระวังเรื่องวุ่นวายแต่งานยังโอเคนะงานค่อนข้างจะเยอะแต่ไม่รู้จะทะเลาะอะไรกับใครที่เราต้องไปเจอด้วยหรือเปล่า นะคะ ประตูวันที่7เปิดประตูวันที่8เปิดการเดินทาง อยากจะเปลี่ยนงานอยากจะเปลี่ยนหัวหน้าเหรออย่าไปทะเลาะกับหัวหน้างานหรือคนที่เราทำงานด้วยนะตำแหน่งแฟนไม่ค่อยดีหันหลังให้แฟนหันหลังให้กันทั้งคู่เลย ฐานดวงรีบใจร้อน อย่าใจร้อนมากนะรู้จักรอบางทีใจร้อนไปก็ไปทะเลาะกับคนอื่นเขาหรืออาจจะชนนู่นชนนี่เจ็บนู่นเจ็บนี่หรือมีอุบัติเหตุได้นะ ทะเลาะกับคนในที่ทำงานอึดอัดใจอยากออกจากงานแต่บางทีมันยังไม่ได้ออก ตำแหน่งแฟนดูแลสุขภาพของเขาหน่อยมีดวงทะเลาะกับแฟนจนถึงขั้นเลิกกันนะเนี่ยหรือยังไงบรรยากาศในที่ทำงานเหมือนไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่ ประตูวันที่เท่าไหร่ประตูวันที่ 9ปิดวันที่10ปิด วันที่2ก็ไม่ถึงกับปิดแต่มันอื่นๆน้อยๆนิดนึงประตูวันที่12เปิดประตูวันที่13ปิดสัปดาห์นี้ระวังคำพูด ระวังการเอาชนะจ้องจับผิดกันหรือเขาจ้องจับผิดเราทำให้เราหงุดหงิด มันมาจากเรื่องเก่าเรื่องเดิมด้วย นะบางทีแฟนก็ไม่คุยกับเราติดต่อไม่ได้หรือบางทีเรื่องบางเรื่องเราคุยกับเขาไม่ได้หรือบางทีแฟนป่วยแต่งานยังดีอยู่นะให้อดทนสัปดาห์นี้อาจจะปัญหาเยอะหน่อยนะคะ เนาะเงินเนี่ยมันเหมือนมาสุดทางเนาะ มันเป็นฟีลที่แบบว่าทำไมหาได้ยากจังหรือมาแล้วมันหมด มันเครียดเรื่องเงิน บางคนก็อาจจะเป็นหนี้เพิ่มหรือหาเงินมาแล้วต้องจ่ายแทนคนอื่น ยอดขายสัปดาห์นี้ มันก็เหมือนจะนิ่งๆด้วย ทีนี้คนค้าคนขายวิธีแก้ก็ต้องพูดให้เพราะๆหรือต้องขยัน นะคะรอยยิ้มเป็นเรื่องสำคัญนะ ลูกค้าจะติดหรือไม่ติดจะชอบหรือไม่ชอบอาหารอร่อยเป็นส่วนหนึ่งถ้าผูกใจได้ด้วยอาหารเนี่ยก็ถือว่าดีแต่รอยยิ้มก็เป็นเรื่องสำคัญ นะคะคนทำงานประจำสัปดาห์นี้อาจจะปัญหาเยอะหน่อยงานอาจจะอืดเอื่อยล่าช้ากำลังคิดในเรื่องของการโยกย้ายหรืออยากจะออกจากงานด้วยเหมือนกันเนาะใจเย็นๆจ้ะ นะคะปัญหาเก่าคำพูดเรื่องเก่าเรื่องเดิมเนี่ยแหละวันดีๆที่แฮปปี้สดใสเรื่องการทำงานนะวันที่7 8 7 8อะไรนะ7 8 10 11 12ยังดีอยู่นะ วันที่9ก็ยังถือว่าพอใช้ได้แต่วันที่10กับวันที่13เนี่ยต้องระวังมากๆหน่อยนะ เพราะไม่รู้ว่าจะทะเลาะจนอยากจะออกจะท้าจะเลิกจะไม่อยู่ทำงานแล้วหรืออึดอัดปวดใจบางทีทะเลาะไปก็เท่านั้นแหละบางทีหัวหน้าไม่ฟังหรือทะเลาะไปก็เท่านั้นแหละไม่เกิดปัญหาอะไรนะคะสู้ๆเนาะ สุขภาพสัปดาห์นี้จริงๆคุณยังถือว่าแข็งแรงดีนะแต่ในนี้มันบอกว่าระวังพวกเส้นกล้ามเนื้อ บางทีป่วยแล้วแข็งใจไม่ยอมไปหาหมออันนี้ไม่ได้ เนาะมีระบบเกี่ยวกับข้างในเหมือนจะไม่สบายตัวอยู่ข้างในบางทีก็อาจจะมีปัญหาเรื่องความดันปวดหัวตุ๊บๆหรือรู้สึกเหนื่อยๆเพลียๆช่วงหลังบ่ายนะคะดูแลสุขภาพหน่อยนะสัปดาห์นี้คุณจะได้ข่าวคนงานชุดดำหรือสุขภาพของคุณเองอาจจะกำเริบ นะคะบางคนมีดวงในเรื่องของการผ่าตัดด้วยไม่ต้องไปกลัวนะบางคนเป็นการผ่าตัดแบบเขารู้ว่าต้องผ่าตัดก็แค่นัดหมอทำตามสเต็ปของมันไปรักษาตัวเองให้ดีถ้าใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพเนาะระวังโรคเก่ากำเริบนะคะเนาะบรรยากาศที่บ้านมันดูอึมครึมแต่หลายๆคนก็มีของดีมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้าน แต่ว่าถ้าไม่ค่อยได้สวดมนต์ถ้าไม่ค่อยได้ทำความสะอาดก็จะไม่ค่อยดีนะทำความสะอาดหิ้งพระห้องพระของมงคลที่เรามีอยู่เนี่ยให้ดีสักหน่อยหรือสวดมนต์ไหว้พระสักหน่อยที่ห้องพระจะดีมากเป็นการเสริมดวงตัวเองด้วยแหละเนาะ สัปดาห์นี้สงสัยต้องบอกเสริมดวงเดี๋ยวว่ากันนะคะมาต่อนะ คนมีคู่อยู่แล้วจะทะเลาะกันเรื่องเก่า ยังเลิกไม่ขาดยังตัดใจไม่ได้หรือทะเลาะกันเรื่องไม่เป็นเรื่อง อย่าใจร้อนนะ มีดวงห่างเหินไม่เข้าใจกันหรือติดต่อกันไม่ได้บางคนติดต่อแฟนไม่ได้แต่บางทีแฟนอยู่ไกลติดต่อได้บ้างไม่ได้บ้างเดี๋ยวก็ได้คุยกันส่วนใครที่แฟนบล็อกเราเราบล็อกแฟนช่วงสัปดาห์นี้บางทีจะติดต่อไม่ได้แต่มันเป็นแค่ช่วงระยะหนึ่งบางคนกลับมาดีกันมาคุยกันแล้วทะเลาะซ้ำระวังเรื่องคำพูดนะโสดอยากจะให้โสดไปก่อนแต่จริงๆมีคนแดนไกลหรือมีคนที่เราชอบอะ แต่มันยังไม่ได้ชัดเจนเนาะระวังคนมีเจ้าของแล้วกันนะคะนะมาดูเรื่องสีเสริมดวงสีเสริมดวงสัปดาห์นี้เป็นโทนส้ม การทำบุญเสริมดวงสัปดาห์นี้ ต้องไปเสริมดวงเพราะดวงมีเคราะห์เบาๆ1มาจากคำพูดเราเองด้วย2มาจากปัญหาเก่าเรื่องเดิมด้วยเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ ใจเย็นๆอย่ายุ่งเรื่องของใครเป็นการเสริมดวงข้อที่1ข้อที่2นะคะถ้าจะไปถือศีลวิปัสสนากรรมฐานหรือสวดมนต์ไหว้พระแบ่งบุญให้เจ้าที่เจ้าทางหรือแบ่งบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรสักหน่อยจะเสริมดวงนะสัปดาห์นี้ถ้าเกิดว่าช่วงนี้รู้สึกว่าดวงไม่ค่อยดีเลยมีแต่ปัญหาเนี่ยอยากให้สวดอิติปิโสเกินอายุสัก7วัน14วัน หรือไปถือศีลสักหน่อยถ้าไปได้เนาะหรือถือศีลอยู่ที่บ้านอาราธนาศีล5พุทโธพุทโธก่อนนอนได้ทุกวันจะดีมากนะจ๊ะ มีเคราะห์เบาๆนะตัวเองนะ เนาะอ่ะมาต่อพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกไหมเขาชอบพูดกันมาต่อจ้ะ นะคะโชคไม่ค่อยเด่นแต่ก็ชอบ เพราะฉะนั้นก็อย่าเล่นเยอะ วันแห่งความโชคดี ถือว่ามีวันที่8และวันที่12เนาะ จริงๆวันที่11อ่ะมันเด่นเรื่องความเสน่หา เงินทางลับ คนเมตตาช่วยเหลือ แต่ถ้าพูดถึง ความโชคดีแบบนั้นน่ะ มันก็ไม่เด่นเท่าไหร่ วันที่ไม่ควรที่จะลุ้นอะไรที่มันเสี่ยงๆเลย คือช่วงวันที่10และวันที่13นะ วันนั้นก็ถือว่าวันอื่นก็ถือว่าประคองตัวเองไปเนาะแต่คุณดวงแข็งไม่น่ากังวลเท่าไหร่ ลูกเต้าพูดไม่เพราะด้วย เล่นแรงด้วย ระวังปีนป่ายชนนู่นชนนี่ หรือระวังอุบัติเหตุเตือนลูกสักหน่อย นะคะ ถ้าเขาเป็นลูกเด็กๆกันเนาะ ก็ดูแลนิดหนึ่ง บริวารก็พูดแรงด้วย ปัญหาหลายด้านจากสัปดาห์นี้สู้ๆนะแต่มันมีไพ่ดวงแข็งอยู่ มันบอกว่าใจเย็นๆค่อยๆจัดการไป อาจจะเจองานหิน อาจจะเจอเรื่องยาก แต่มันจะผ่านไปได้ ที่สำคัญอย่าคิดเรื่องเก่า เลข 957 เลขสื่อไม่มานะจ๊ะ สื่อไม่มานะ บ้านใครเป็นตำหนักไหมเนี่ย หรือหิ้งพระมีของดีที่บ้านน่ะ จัดอะไรให้ดีหน่อย นะคะมา